ดอกจัน137เราควรกดทุกเดือนเลยนะครับ อย่างน้อยนะต้องกดทุกเดือนเลยนะครับเพราะอะไรถึงต้องกดทุกเดือนนะไอ้ดอกจัน137เนี่ยเดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ วันนี้เรามาพูดคุยดอกจัน137กันดีกว่านะครับดอกจัน137เนี่ยก็คือการยกเลิก SMS กินตังนั่นเองนะครับหรือว่า SMS ที่ไม่ได้ส่งมาจากผู้ให้บริการเครือข่ายนะครับ SMS แปลกปลอมหรือว่าอะไรก็ดีนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมเนี่ยเคยโดน SMS กินตังมาแล้วก็นานมากๆแล้วครับยุคโอ้โหหลายสิบปีแล้วแต่ว่าผมก็ป้องกันมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าก็มีคนในครอบครัวของผมเนี่ยที่เขาไม่ค่อยได้รู้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ป้องกันนั่นเองก็คือแม่ยายของผมนะครับแม่ยายของผมเนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยนะครับอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่เป็นเลยและอินเทอร์เน็ตที่เขาใช้งานเนี่ยผมก็สมัครให้นั่นเองผมสมัคร15 เมกเอาไว้นะครับก็คือรหัสนี้ครับดอกจัน900ดอกจัน1523ครับ1523นี่ก็จะเป็นรหัสตัวเก่าที่ปัจจุบันก็ยังสามารถสมัครใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตทบได้ครับก็จะได้อินเทอร์เน็ตเนี่ย30 กิกะไบต์30 กิกะไบต์จากนั้นก็ปรับ speed 384K ครับไอรหัสตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่ม booster 8542 8543 หรือ 3790 ก็ได้เช่นกันนะครับเมื่อใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยครบปริมาณ30 กิกแล้วก็สามารถที่จะอัด booster 3 แบบนี้ไปได้เลยนะครับและโปรตัวนี้มันก็ต่ออัตโนมัติทุกๆเดือนเลยนะครับผมเนี่ยก็บอกแม่ยายให้เติมเงินใส่เข้าไว้นะอย่าไปลืมนะเดี๋ยวโปรมันจะหลุดเดี๋ยวโปรมันจะหายเดี๋ยวโปรมันจะขาด ก็ให้แม่ยายของผมเนี่ยเติมเงินเอาไว้ทุกๆเดือนเลยมีเท่าไหร่ก็เติมไปนะเติมไปปรากฏว่าเขาเติมไป1,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะครับสะสมไงเดือนละ200 300 200 300 200 300นะครับจนเป็นพันเลย จนเป็นพันเลยแล้วก็อยู่ๆเนี่ยมันก็มีอยู่เดือนหนึ่งครับที่แม่ยายของผมเนี่ยแพ็กเกจไม่ต่อให้เพราะว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอนั่นเองเอ้าแม่ยายของผมก็เอ้ยไม่พอได้ไงก็เติมทุกเดือนเลยโอ้โหยอดเงินเป็นพันไม่พอได้ยังไงก็เนี่ยแหละครับ มันโดน SMS กินตังนั่นเองอ้าวแล้ว SMS กินตังเนี่ยมันมาได้ยังไงนะเมื่อก่อนน่ะมันจะต้องกดรหัสนะครับมันจะมีตามโบชัวสมัยก่อนนู้นเลยนะครับที่เป็นยุค3310อะไรพวกนี้มันจะมีโบชัวให้กดเลขนี้ดูดวงกดเลขนี้ ดูหวยรายงานหวยทุก15วันทุก ทุกวันที่1ทุกวันที่16อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยมันจะมา กับการเข้าเว็บไซต์ต่างๆครับหรือเรากดลิงก์นั่นเองหมายถึงอะไรนะหมายถึงว่าเวลา ทุกๆคนเล่น Facebook นะครับหรือว่าท่องเว็บไซต์ก็ดีเอาง่ายๆเลยตัวอย่างเป็น Facebook นี่แหละ Facebook เนี่ยเวลาเราไถไปมันจะมีคนแชร์ลิงก์มานะครับเป็นลิงก์ที่แต่งหน้าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าลิงก์เกมหรือว่าอะไรก็ดีหรือว่าลิงก์ขายของลิงก์ Shopee หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลิงก์ข่าว ข่าวสดไทยรัฐทีวีอะไรอย่างเงี้ยพอเรากดลิงก์เข้าไปปั๊บเพื่อจะดูเนื้อหาข้างในนะครับเพื่อจะดูเนื้อหาว่าข่าวมันเป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีโฆษณาเด้ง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 มาโอ้ยกว่าจะเข้าไปอ่านได้นี่คือหมดอารมณ์กันเลยทีเดียวนะโอ้โห Lazada มา Shopee มาไอ้นู่นมาไอ้นี่มาอะไรอย่างเงี้ยโฆษณาก็จะเด้งเด้งไอ้โฆษณาเหล่านั้นนะครับบางทีเนี่ยมันจะมี แฝงมาเด้งขึ้นมาปั๊บนะครับเราไม่ต้องกดเลย เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับมันสมัครให้เราปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะตัวอย่างเช่นนะครับเนี่ยขอบคุณที่สมัครโฮโลลัคกี้ข้อความละ5บาทนะครับโอ้โห ข้อความนะข้อความนะครับไม่ใช่รายเดือนอะไรไม่ใช่รายทุกๆ30วันไม่ใช่แต่อันนี้คือข้อความแล้วทุกคนลองคิดดูดิถ้ามันส่งมาทุกวัน ทุกวันอ่ะทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมงหรือทุกนาทีคุณผู้ชมมีเงินอยู่เท่าไหร่ก็หมดครับ <laughs> นั่นแหละครับเราก็ต้องทำการยกเลิกด้วยการกดดอกจัน137นั่นเองนะครับทำตามระบบครับแล้วก็กด3กด3มันก็จะเป็นยกเลิกข้อความที่ถูกคิดค่าบริการนั่นเองนะพอยกเลิกแล้วเนี่ยก็จะมี SMS แบบนี้มาครับระบบได้ทำการยกเลิกบริการ Holo Lucky นี่เรียบร้อยครับเปิบนี่เรียบร้อยแล้ว แพ็กเกจแบบอย่างนี้แหละครับอันนี้คือตัวอย่างนะอันนี้คือตัวอย่างจริงๆแล้วมันจะมีอีกเยอะเลยครับ ไอ ตรงเนี้ยผมก็ไปทำให้แม่ยายครับไปทำให้แม่ยายปรากฏว่าโอ้โหแม่ยายมีประมาณเกือบ10ข้อความที่ดูดเงินอย่างเงี้ยครับเป็น SMS ดูดตังอย่างเงี้ยประมาณ10บริการ มาจากการที่เขาเข้าไปเล่น อะไรอะที่มันเป็นแบบเหมือนแต่งหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแอปความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้แหละครับมันจะแฝง SMS กินตังมานะฉะนั้นทุกๆคนต้องกดทุกๆเดือนนะครับถ้าให้ดีเนี่ยทุกอาทิตย์เลย ก็จะดีครับดูหนังโป๊เนี่ยหนังโป๊นี่ตัวดีเลยนะครับหนังโป๊เว็บการพนันอะไรพวกนี้มันจะมี SMS กินตังเนี่ยสมัครบริการให้เราแบบที่เราไม่ได้กดอะไรเลยนะมันจะสมัครเองนะครับมันออโต้เลยอ่ะมันฟึดเด้งโฆษณาเด้งมาปั๊บมันสมัคร แพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับและยิ่งเป็นคนที่ใช้ระบบรายเดือนนะครับระบบรายเดือนไม่ใช่เติมเงินนะมันจะมี2ระบบก็คือระบบเติมเงินกับระบบรายเดือนคนที่ใช้ระบบรายเดือนเนี่ยก็น่ากลัวมากๆนะครับมันจะมียอดเงิน ยอดเงินที่ เอาไว้ซื้อแพ็กเกจนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะวงเงินเอาไว้ซื้อแพ็กเกจอะไรพวกนี้400 500 2,000 กว่าอะไรพวกนี้แล้วคิดดูถ้ามันดูดเงินทุกวันทุกวันทุกวันยอดเงินเต็มเมื่อไหร่ซิมการ์ดของเราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องไปจ่ายค่าบริการวงเงินที่เต็มตรงนั้นก่อนนะถึงจะใช้งานถึงจะเปิดเบอร์ได้นั่นเองนะอันนี้อันตรายมากนะสำหรับระบบรายเดือนนั่นเองนะครับฉะนั้น ระบบรายเดือนก็สมควรที่จะทำเอาไว้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เติมเงินอย่างเดียวนะและก็ดอกจัน137เนี่ยทำได้ทุกค่ายนะครับทุกค่ายมือถือที่มีในปัจจุบันไม่ว่าค่ายไหนก็ดีครับทำได้หมดเลขเดียวดอกจัน137นะครับอ่ะวันนี้ก็มาบอกกันครับว่า อย่าเผลอก็แล้วกันนะเตือนภัยเอาไว้นะเพราะว่า บางทีเนี่ยเงินทองมันหายากครับเงินทองมันหายากโอ้โหปล่อยให้บริการพวกนี้ดูดเงินเราไปก็น่าโมโหครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว